อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ สิบสาม เมษายน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านเลยนะครับ กับข่าวรอบเช้าประจำวันที่ สิบสาม เมษายน และก็สวัสดีวันปีใหม่ไทย สุขสันต์วันสงกรานต์ทุกคนเลยนะครับ ข่าวแรกประจำเช้าวันนี้เรามาเริ่มกันที่ข่าวของเอดินสัน คาวานี่ แกรี่เนวิลระบุเอดินสัน คาวานี่คือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมสำหรับบรรดาแข้งดาวรุ่งในทัพปีศาจแดง และก็หวังว่าจะอยู่ให้มาคัส แรชฟอร์ดและก็เมสัน กรีนวูดได้เรียนรู้วิชาอีกสักหนึ่งปี เอดินสัน คาวานี่ที่โชว์ผลงานระดับโลกในเกมที่ปีศาจแดงบุกไปชนะสเปอร์ สามประตูต่อหนึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ได้ถูกแกรี่เนวิลยกย่องว่าเป็นแข้งตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากสำหรับบรรดาดาวรุ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และก็อยากให้ทั้งเมสัน กรีนวูดรวมไปถึงมาคัส แรชฟอร์ดเรียนรู้วิชาจากรุ่นพี่รายนี้ให้ได้มากที่สุด โดยแกรี่เนวิลได้พูดถึงประเด็นนี้ว่า มันมีอยู่จังหวะหนึ่งในช่วงท้ายเกม ซึ่งตอนนั้นสเปอร์กำลังได้ลูกทุ่ม และเหลือเวลาอีกประมาณ สอง นาที ผมเห็นว่าคาวานี่ขยับเข้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างเซนเตอร์แบ็กเพื่อพยายามสกัดบอลจากจังหวะการทุ่ม นอกจากนี้แล้วเขายังเป็นคนบอกให้เมสัน กรีนวูดว่าควรไปยืนตรงไหน ผมคิดว่าดาวรุ่งอย่างเมสัน กรีนวูดต้องได้เล่นร่วมกับเอดิสัน คาวานี่อีกสักหนึ่งปี เมื่อคุณเห็นใครสักคนทำแบบนั้นได้ มันสร้างแรงบันดาลใจให้กับบรรดาดาวรุ่งอยู่เสมอแหละ มันก็เหมือนกับกลุ่มนักเตะพวกผมที่ได้เล่นร่วมกับนักเตะผู้ยิ่งใหญ่อย่างไบรอัน ร็อบสัน สตีฟ บรูซ เอริก คันโตนา และก็รวมไปถึงมาร์ค ฮิวจ์ ซึ่งเป็นตอนที่เรายังเด็กและต้องการแบบอย่างที่ยอดเยี่ยม เมื่อคุณได้เห็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกอย่างเอดินสัน คาวานี่ยังทำหน้าที่ของเขาแบบนั้นในนาที เก้าสิบสี่ ผมจึงมั่นใจอย่างมากว่านักเตะแบบเมสัน กรีนวูดจำเป็นต้องมีนักเตะที่วางมาตรฐานไว้เหนือกว่าเขา และเป็นคนที่คอยดูแล สั่งสอนเขาอยู่ในสนามด้วย ผมอยากให้พวกเขาลงสนามเล่นร่วมกันอีกสักหนึ่งปี มาคัส แรชฟอร์ดก็ต้องได้เล่นร่วมกับเขาอีกสักหนึ่งปีเช่นกัน เขาว่านี่คือตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมมากๆ ผมยอมรับนะว่าในช่วงแรกผมค่อนข้างกังวลตอนที่เขาย้ายเข้ามาใหม่ๆ จากกรณีของราดาเมล ฟาลเกา และรวมไปถึงอเล็กซิส ซานเชส ซึ่งทั้งสองรายเหมือนเป็นการเซ็นสัญญาเข้ามาเพื่อภาพลักษณ์ของสโมสร แต่ในกรณีของเอดิสัน คาวานี่มันแตกต่างอย่างชัดเจน ตอนนี้เขาปรับตัวได้อย่างยอดเยี่ยมมาก และช่วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เยอะมากทีเดียว คุณจะทดแทนสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ในตอนนี้ได้ยังไงล่ะ หากสุดท้ายแล้วเขาต้องกลับไปยังอเมริกาใต้ และไม่อยากอยู่ต่ออีกสักหนึ่งปี ผมรู้มาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีออปชั่นขยายสัญญากับเอดิสัน คาวานี่ แต่ทว่าพวกเขาอยากจะให้คาวานี่เป็นคนตัดสินใจเอง ถ้าเขาต้องการจะกลับไป พวกเขาก็คงทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เขาทำสิ่งที่ถูกต้องในฐานะกองหน้าที่อยู่ในกรอบเขตโทษได้ดีมาก การเคลื่อนที่ของเขามันยอดเยี่ยมมากจริงๆ ดังนั้นส่วนตัวผมแล้วและอยากให้เขาอยู่กับสโมสรต่อไปมากๆเลยล่ะ ทางด้านอดีตยอดกัปตันทีมอย่างรอยคีนก็อดไม่ได้เช่นกันที่จะออกมากล่าวชมเอดิสันคาวานี่ว่ามีการเคลื่อนไหวที่ยอดเยี่ยมมาก แถมจังหวะการยิงประตูก็ยังเฉียบขาดสุดๆ ซึ่งรอยคีนได้ให้สัมภาษณ์ถึงเอดิสันคาวานี่ว่า ผลงานของเอดิสันคาวานี่โดดเด่นมากๆ ผมว่าเขาคงรู้สึกผิดหวังอย่างมากในช่วงพักครึ่งแบบไม่ต้องสงสัยเลยล่ะ จากประตูที่ถูกริบคืน แต่ถ้าคุณมองไปที่กองหน้าทั่วโลกในตอนนี้ แน่นอนว่าพวกเราเคยเห็นเขามาแล้วตอนเล่นอยู่กับทีมเก่า การเคลื่อนที่ของเขาดีกว่ากองหน้าคนใดๆบนโลกใบนี้ เขาเป็นคนฉลาดมากในเรื่องการเคลื่อนที่และการจบสกอร์ เขาอาจจะไม่ได้เลี้ยงจี้เพื่อพยายามกดดันกองหลังได้แบบที่มาซิยาลทำได้ แต่การเคลื่อนที่ของเขาในการจบสกอร์เนี่ยมันยอดเยี่ยมจริงๆ มันเหมาะสมแล้วล่ะที่เขาถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหน้าระดับโลก เรามากันที่ข่าวต่อไปครับ โอเดียน อิกาโลหวังอยากให้พอล ป็อกบาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป โอเดียน อิกาโลอดีตกองหน้าของทัพปีศาจแดง ซึ่งปัจจุบันย้ายไปอยู่กับสโมสรอัลชาบับในลีกซาอุดิอาระเบีย ได้ออกโรงมาแนะนำว่าอยากจะให้พอล ป็อกบาตัดสินใจขยายสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกไป เพราะเขาเชื่อว่าคุณภาพของปอล ป็อกบาจะช่วยให้ทัพปีศาจแดงประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน ซึ่งโอเดียน อิกาโลได้ให้สัมภาษณ์ประเด็นนี้กับทาง Sky Sports ว่า ป็อกบาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ผมเคยลงสนามเล่นร่วมด้วย และเขาก็ยังเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดปัจจุบันด้วยเช่นกัน ป็อกบาถือว่าเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมคนหนึ่งของทีม เขาเป็นคนสร้างเสียงหัวเราะในห้องแต่งตัวได้ตลอดเวลา เขามีความสุขอยู่เสมอ และเมื่อป็อกบาไม่มีความสุขก็คือตอนที่เขาไม่ได้ลงสนามนั่นแหละ ถ้าหากว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสจะเก็บป็อกบาไว้กับทีมอยู่ต่อไป ผมอยากจะขอร้องเลยล่ะว่าอยากจะให้พวกเขาเก็บป็อกบาไว้กับทีมต่อไป เพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่มีอิทธิพลต่อทีมอย่างมาก ไม่ต่างจากบรูโน่ fernandes เลยล่ะ ผมมีโอกาสได้ดูเกมที่แมนยูไนเต็ดเอาชนะสเปอร์สามประตูต่อหนึ่ง และป็อกบาก็ยอดเยี่ยมมาก ดังนั้นผมจึงหวังว่าแมนยูไนเต็ดจะเก็บป็อกบาไว้กับทีมต่อไปให้ได้นานกว่านี้ ริโอแนะปีศาจแดงลองดึงตัวโดมินิกคาเวิร์ตเลวินมาร่วมทัพ ริโอเฟอร์ดินานด์อดีตกองหลังของทีมได้ออกมาระบุว่าโดมินิกคาเวิร์ตเลวินกองหน้าตัวเก่งของเอเวอร์ตันน่าจะเหมาะสมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและคงจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมมากๆในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยริโอเฟอร์ดินานด์ได้พูดถึงประเด็นนี้ว่า ส่วนตัวผมผมชอบโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน ผมได้ดูเกมที่เอเวอร์ตันลงสนามเยอะมากในปีนี้ และเขาก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นงานกองหลังได้อยู่ตลอดเวลา สำหรับผมการเป็นกองหลังแล้วคงไม่อยากจะเจอกับกองหน้าแบบเขาในทุกสัปดาห์หรอกนะ เขาดุดันและก็พุ่งเข้าหาลูกบอลอย่างเดียว ผมมีโอกาสได้คุยกับคาร์โลอันเชลติเมื่อช่วงต้นปี และเขาก็พูดถึงฟิลิปโปอินซากิว่าไม่ต้องการโอกาสมากนักในการยิงประตู แต่เขาก็มักจะยิงได้เสมอ และอยู่รอบๆกรอบหกหลานี่แหละ ผมคิดว่าเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะ เขาจะเข้ามาสร้าง Impact สำคัญต่อทีมได้แน่ เขาจะเป็นตัวจบสกอร์ที่ลงตัวมากๆของสโมสร โดยเฉพาะเมื่อเขาได้รับการสร้างสรรค์โอกาสงามๆจากทั้งบรูโน่ fernandes พอล ป็อกบา มาคัส แรดฟอร์ด หรือจะเป็นเมสัน กรีนวูดก็ตาม สำหรับโดมินิก คาเวิร์ตเลวิน ปัจจุบันอายุ ยี่สิบสี่ ปี ในซีซั่นนี้ลงสนามให้กับเอเวอร์ตันไปแล้วเมื่อรวมจากทุกรายการ สามสิบสอง นัด ทำได้ สิบเก้า ประตูและอีก สี่ แอสซิสต์ และเมื่อจำแนกผลงานเฉพาะในศึกพรีเมียร์ลีก ลงสนามไป ยี่สิบหก เกม ทำได้ สิบสี่ ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ เรามาปิดท้ายข่าวรอบเช้าวันนี้กับข่าวของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์นะครับ มิโน เรโอลาระบุ เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์น่าจะอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่ออีกสักหนึ่งปี แล้วค่อยย้ายในช่วงซัมเมอร์หน้า มิโน เรโอลาเอเย่นต์ส่วนตัวของเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ได้ออกมาแจ้งข่าวให้กับบรรดาสโมสรยักษ์ใหญ่ต่างๆทราบว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ดอร์ทมุนด์จะไม่ยอมปล่อยกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ออกจากทีมอย่างแน่นอน โดยมิโน เรโอลาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์ล่าสุดที่เขาได้พูดคุยกับดอร์ทมุนด์เอาไว้ว่า มิคาเอล ซอกแจ้งเราอย่างชัดเจนแล้วว่าพวกเขาจะไม่ยอมปล่อยเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ ผมเคารพเรื่องนี้มากนะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะเห็นด้วยเช่นกัน ดอร์ทมุนด์แจ้งจุดยืนของพวกเขามาอย่างชัดเจนแล้ว พวกเราก็ได้แต่โอเคกับเรื่องนี้ล่ะ เราไม่ได้จะมาทำสงครามกับดอร์ทมุนด์กันสักหน่อย สำหรับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์มีสัญญากับดอร์ทมุนด์อยู่จนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ และจากรายงานก็มีการระบุว่าเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์จะมีเงื่อนไขในค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโร โดยจะมีผลในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านั่นเอง ทั้งนี้เออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ลงสนามให้กับดอร์ทมุนด์ในซีซั่นนี้ไปแล้ว สามสิบสี่ เกม เมื่อรวมจากทุกรายการทำได้ สามสิบสาม ประตูกับอีก สิบ แอสซิสต์ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม